กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับผมอยู่กับผม Dragon Hunter เอ่อ Hunter นะฮะผมชอบเต็ดเรื่อยเลยนะขออภัยนะฮะ Hero of Legend นะฮะก็เปิดเซิร์ฟ SEA พรุ่งนี้แล้ววันนี้ก็ให้โหลดล่วงหน้าแล้วนะฮะเกมนี้ก็ภาพค่อนข้างจะสวยงามเนาะก็ติดตามได้นะฮะเดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้ description ก็โหลดกันคืนนี้เลยนะฮะก็ใครลงทะเบียนแล้วมันก็จะแจ้งเตือนตั้งแต่ตอนเช้าอะเนาะ อ่าค่อย ลุยกันตอนเช้าแล้วกันนะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แนว ตั้งสี่คลาสนะฮะก็มี อ่าผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นสมาชิกของชนเผ่าเนาะ อ่าเผ่าเราเผ่าอะไรประมาณนั้นเนาะ ไม่รู้ว่าลองใช้เอ่อ location อ่าเขาเรียกอะไรนะ ที่เหมือนเจ็ดบาปอะปรับแนวนอนได้ตอนผม test มันก็เอ้ยมันเป็นแนวนอนไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ location อะไรสักอย่างนะแอปอืม ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเพื่อนๆด้วยกันเนาะ เออ rotation เนี่ยเออเหมือนเจ็ดบาปอะใช้แอปเดียวกันอะทำในแนวนอนลองดูนะ เออแล้วก็เกมภาพสวยคุณภาพกราฟิกดีมากแล้วก็ อ่าโหลดวันนี้แล้วนะพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเล่นเลยครับเปิดตั้งแต่เวลาเก้าโมงมีภาษาไทยนะฮะ อ่าเก้าโมงเลยนะครับผมมีภาษาไทยภาพสวยมาก น่าเล่นอีกเกมหนึ่งเลยครับผม แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดมีสองเกมนะฮะฟอร์มยักษ์เกมใหญ่มากภาพสวยด้วยนะฮะเดี๋ยวติดตาม stream ได้เนาะ นี่ <laughs> ถ้า ไม่ติดถังซานเนี่ยผม stream แล้วเกมเนี้ยพรุ่งนี้เช้านะฮะเปิดระบบ แต่ถังซานพรุ่งนี้กิจกรรมเยอะมากนะฮะต้องรีบทำแต่เช้านะฮะก็ใครสนใจก็เกมนี้ก็จัดไปได้เลยครับผมน่าเล่นน่าสนุกมากภาพสวยมากนะครับผมเนาะ ยังไงก็เจอกันครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเอาข่าวสารมาบอกว่าตอนเนี้ย เปิดดาวน์โหลดล่วงหน้าได้แล้วพรุ่งนี้จะได้ไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยวยังไงทิ้งทั้งเพจทั้ง iOS และ Android นะฮะติดตามได้ อ่าใต้ description นะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ